ครับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับก็ในส่วนของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับว่าด้วยนิติกรรมและสัญญานะครับก็ยังอยู่ในหัวข้อข้อที่หนึ่งนะครับนิติกรรมอยู่นะครับก็จะเป็นนิติกรรมที่ต้องห้ามชัดแจ้งนะครับโดยกฎหมายหรือพ้นวิสัยนะครับหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น part ส่งท้ายตอนแรกก็ว่าจะมีสาม part แต่ว่าไปเจอตัวนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยนะครับ อ่ะเราต้องมาเข้าใจก่อนก็คือเรายังจำกันได้ใช่ไหมครับว่านิติกรรมใดที่ทำให้มีผลเป็นโมฆะนะครับข้อแรกเลยก็คือเนี่ยครับนิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎกฎหมายนะครับหรือว่าพ้นวิสัยหรือว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับเราเคยยกตัวอย่างในกรณีไปทำสัญญาสัญญาอะไรครับสัญญาให้ไปทำร้ายร่างกายกันนะครับซึ่งตรงนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายอันนั้นก็ไม่ยากนะครับทีนี้โจทย์เนี่ยเคยออกเหมือนกันในกรณีที่ขัดหรือว่าพ้นวิสัยต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าจะมีผลเป็นโมฆะก็ต้องเข้าข้อใดข้อหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปนะครับโดยคำว่าวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือประโยชน์อันสุดท้ายนะครับที่ ผู้ทำนิติกรรมเนี่ยแสดงเจตนาที่จะให้เกิดขึ้นนะครับเนาะ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าโจทย์ที่ว่าเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับในหมอกเนี่ยไอ้ในเมฆจ้างในหมอกมาทำงานที่ร้านอาหารของตนนะครับในจังหวัดชลบุรีเนาะโดยมีสัญญาว่าหลังจากนายหมอกเนี่ยออกจากร้านในเมฆไปแล้วเนี่ยห้ามประกอบอาชีพเกี่ยวกับร้านอาหารเป็นระยะเวลาสามปีนะครับ จงวินิจฉัยว่านะครับข้อสัญญาดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับเนาะก็ต้องมาดูเนี่ยครับมาตราหนึ่งห้าศูนย์เนาะว่า ว่าเป็นไงฮะก็คือต้องห้ามโดยชัดแจ้งนี่ก็คงไม่ได้ต้องห้ามเพราะไม่ได้มีกฎหมายตรงนี้ห้ามไว้นะครับแต่ว่าต้องมาดูว่ามันขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือว่าพ้นวิสัยหรือเปล่านะครับอืม ทีนี้ก็มาดูนะครับเนาะก็คือการที่ในเมฆเนี่ยจ้างในหมอกมาทำงานแล้วก็สัญญาว่าถ้าเกิดออกจากร้านไปแล้วเนี่ยห้ามประกอบอาชีพเกี่ยวกับร้านอาหารเป็นเวลาสามปีนะครับโจทย์ก็ไอ้เฉลยก็บอกว่าเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะมีลักษณะในการจำกัดสิทธิ์ของนายหมอกในการประกอบอาชีพนะครับแต่ก็ไม่ได้ห้ามทั้งหมดห้ามแค่บางประเภทแล้วก็ในเวลาที่จำกัดแค่เพียงสามปีนะครับไม่ได้เป็นการปิดทางทำมาหากินโดยเด็ดขาดเนาะ อืมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ได้ขัดหรือว่าอะไรฮะ ไม่ได้ขัดหรือว่าพ้นวิสัยต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเนาะเพื่อโจทย์มันออกเนาะถ้าในกรณีอย่างนี้ก็จริงๆก็ไม่ถึงกับไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเนาะก็คือไม่ต้องด้วยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองอันนี้ก็คือเคยออกประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูเผื่อเผื่อจะเจอเนาะทีนี้ผมฝากไว้นิดนึงเคยมีโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าหลังจากทำตรงนี้แล้วเนี่ยห้ามประกอบอาชีพตรงนี้ไปเลยตลอดชีวิต ถ้าตลอดเลยเนี่ยนะครับ ตัวนั้นอาจจะอาจจะนะอาจจะมีโจทย์ก็เฉลยว่าถ้าเกิดว่าห้ามเลยตลอดชีวิตเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายในกรณีพ้นวิสัยหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย ตัวนั้นสัญญาตัวนั้นก็จะเป็นโมฆะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าห้ามแค่บางประเภท แล้วก็ในระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ฝากกด like กด share นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในหัวข้อที่สองกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ